ทำไว้
อ่า
อืม
อ่ะเห็นไหม โอเค ผมทุ่มเทมากเลย
เขาให้ใช้ฟันรองมาเลยไงมันเลยเป็นขอบ
มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วคราวนี้ค่อยใช้ฟันรอง อ่ะฟันรองทำไงก่อน
รถฟัน
ทดฟันอะไรอีก
ใส่ฟันเราไปหนึ่งมันเป็น1.5นะ
แล้วถ่ายเลย
ก็คือเก็บ
เปิดปัตเตอร์เลียนก่อนพี่โอ
ใส่ไปโอ้
้ย
เก๋เลย
อ่ะอันนี้นะครับผมเราจะค่อยๆไล่ไป
ทำไมทำชายบ่อย
เออ เอาให้เย็นคอเลย เนี่ยชอบ
กำลัง
พอเขาก็เริ่มจริงจังปุ๊บอ่านแล้วมาอีกแล้ว
อ่ะถ้าสังเกตนะผมเราตัดมาถึงตรงเนี้ยมันจะไปเส้นทางเดียวกับเส้นผมแล้วตัดยังไงก็ไม่เข้าแล้ว
กลับด้าน
ขยับตัวพี่
จับเราก็ไม่เล่นแล้ว
ขยับตัวพี่ เนี่ยกินแล้ว งงไหมเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้
ด้านไม่เข้า
เห็นป่ะมันไปทางเดียวกับปัตเตอร์เลียนแล้วเห็นป่ะไปทางเดียวกับฟันแต่คราวเนี้ยเวลาเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ฟันของเราอยู่ท่านี้แล้วมันเป็นตัว X แล้วกินได้แล้ว
อืม
อ่าแล้วกลับมาด้านบนนี้ได้ปะ
ก็ใช้มือหนึ่งอยู่ดี
อืม
มันจะดูเหมือนแบบไม่ค่อยกินกินนิดเดียวอะไรเงี้ยกินนิดนิดหน่อยหน่อย
แต่มันก็คือกิน
แต่ก็คือกิน คือเราทำเป็น step step ไงพี่มันก็เลยแบบ มันก็เสร็จไวด้วยแล้วก็ หลายหลายอย่างอะพี่มันก็ดีอะ
เลยไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนไง
เออ
เก็บของ
เนี่ยตรงเนี้ยอย่าเผลอถ่ายอย่างนี้นะครับถ้าถ่ายอย่างเงี้ยมันจะเป็นขอบแล้วจะเก็บยาก นะถ้าถ่ายแบบเนี้ยบางทีมันจะเป็นขอบเพิ่มขึ้นมาก็อย่างที่ผมสอนเนี่ยท่าเนี้ย
อืม ตะแคง
ตะแคงอะง่ายสุดแล้ว
แทงซ้ายตะแคงขวา
ใช่ครับง่ายสุดแล้วท่าเนี้ย ไม่ว่าพี่จะการขอบหรือจะกรีดร่องอะไรวิธีการโค้งไปโค้งมาเนี่ยง่ายสุดแล้วพี่ อันนี้ผมทดฟันนะผมกรีดด้านบน อ่ะข้างหลังอันนี้ก็ให้ลูกค้าก้มลงนิดนึงแล้วก็
อันนี้คือเราไม่ได้ทดฟัน
เมื่อกี้ผมเพิ่งเอากลับมาเมื่อกี้ผมเก็บด้านบนผมก็เลยต้องทดฟันถ้าเกิดว่าเก็บด้านล่างผมไม่ทด เพราะด้านบนเนี่ยมันจะเท่ากับ 1.5
อ๋อ
ใช่ครับ
ต้องยกสวัสดนะถ้าไม่ยกสวัสดนี้
ใช่มันจะเป็นขอบเลยนะใช่ใช่
ขอบจะ เพราะว่าเคยลองแล้วมันเป็นขอบสะบัดไม่พ้นอ่ะ
ระหว่างไถเนี่ย ถ้าพี่ใช้แค่ปลายจะใช้ปลายหรือใช้เต็มหน้ายังไงก็ต้องเถิน เนี่ยยัง
ไม่บางทีเหินไม่พ้นอ่ะโอ้
ใช่
ไม่รู้จะจังหวะแค่ไหน
ถ้าสังเกตนะผมจะสะบัดผมไม่ได้สะบัดทั้งหมดนะสะบัดแค่นี้ เห็นนะแค่ขยับนิ้วโป้งขึ้นลง ประคองขึ้นลง
ประคองยังไงก็เสียวเลยอะทุกวันเนี้ย ถ้าไม่มีคนแก้
โอ้ยพี่กว่าผมจะได้นะผมก็หมดแบตเตอรี่ไปหลายตัวอยู่ ใช่มันก็มีบ้างอ่ะ
ไม่เสียวไอ้ผมไอ้ขอบนี่แหละแล้วแก้ใครแก้ล่ะหันไปมอง
เราก็ต้องเรียนก่อนไงก่อนที่ไปตัดอ่ะเราก็ต้องเรียนไงคูโดไง
บางทีกูมาไม่อยู่อ่ะ
<laughs> อ่ะคราวนี้นะผมข้างหลังเนี่ย ก็ทิ้งไว้เลยชอบเท่ดี
เหรอ
อ้าว อ้าว
อะไรอย่างเลย
อ้าว
แต่งานอ๋อ
อันนี้เข้าเต็มไหมครับหน้าแบตเตอรี่เข้าเต็มไหมครับ
ไม่ครับแค่นี้
อ๋อข้างๆ ไม่ได้เข้าเต็มหน้า
ผมไม่เข้าเต็มหน้าเลยไม่มีตรงไหนเข้าเต็มหน้าเลยมีแค่ใช้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแค่นั้นเอง อ่ะคราวนี้ย้อนไม่เป็นไร ถ้าย้อนได้แค่ช่วงนี้นะพี่ไม่เกิน1 นิ้ว
ครับ
อ่ะต่อไปอะไรครับพี่ เดี๋ยวมาสองก่อนจะจับได้ว่าใช้อะไรอ่ะใช้หวีตัวเนี้ยอ่ะยังใช้หวีตัวนี้อยู่
ทีนี้เราย่อผมดูคนอื่น
อ่ะตอนนี้ใช้หวีนี้อยู่ใช้ขั้นตอนอะไรต่อไปครับผม
ฟันปลา
บายบาย
เก็บขอบ
ใช้อะไรเก็บอ่ะพี่
เก็บขอบ
มันป่า
ใช้แบตเตอรี่ฟันปลา เก็บขอบที่เราตัด
ทันใจค่ะ
เก็บขอบความสวยงาม ผมครับ
อืมกูรู้ว่าช้าจะหยุดแทบหยุดหายใจแล้ว
ค่ะค่ะ
อ๋อ ว้า
มันกั้นหายใจมันเยอะ
ไม่ผ่านหมดกิโล
นี่จะผ่านแล้ว
ก็มาเสร็จไวอะเดี๋ยวผมไปไวเดี๋ยวพี่ก็ตามไม่ทันกันอีก มันจะเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปไวแล้วตามไม่ทันอีกไม่ได้
ผ่านขึ้นวิชาชัดผมมองจริง
ไม่เดี๋ยวลงคลิปให้เดี๋ยวไปถึงบ้านส่งไฟ
ต้องดูของพิชาติอย่างเดียว
ใช่
ของพิชาติชัดสุด
ของวิชาชัดสุดแล้ว
เน้น
ชัดกว่ามองตาเปล่าอีก
อันอื่นเอาไว้ถอดคนเดียวเลย
พี่ชาติชัดกว่า
ถ้าถ่ายไว้บางทีเราต้องถ่ายมุมมองที่เราเข้าใจด้วย มันจะมีองศาการวางหวีองศาปัตตาเลี่ยนที่เป็นมุมมองที่แต่ละคนเข้าใจ
อ่ะ
อุ้ยลืม
เนี่ยท่าเนี้ยจบเลย
<laughs>
จบเลย จบเลย
จบเลย
ลืมตัว
งงกันใหญ่จบเลย
มันคือท่านี้พอเราผมเห็นจุดตรงเนี้ยฟึบ โป๊ะ ฟึบ
ถ้าเราตัดแบบนี้อาจารย์มันจะมีโอกาสแบ่งไหม
โป๊ะ
อ่า
เพราะเราซอย
ฟันปลาพี่สับมั่วๆยังไม่แหว่งเลยพี่
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อสับมั่ว
แค่มันจะบางลง
มันเป็นฟันปลาพี่มันก็แค่ลีลาหวีไอ้กรรไกรตัวซอยอ่ะไม่ได้แหว่ง ฟันปลาพี่
อันเนี้ยมันก็แค่บางลง
เนี่ย ผมจะต้องทำยังไงอะทำอย่างนี้เหรอให้พี่เชื่อว่าเอ้ยยังไงมันก็ไม่เสียเหรออย่างงี้ป่ะ
ถ้ามือเราพลาดโดนไปเชือกก็เรียบร้อย
เออเนี่ยไม่ต้องมองก็ได้
แต่อย่าตัดที่เดิมซ้ำเท่านั้นเอง
แต่ว่าใช่อย่าตัดที่เดิมซ้ำแค่นั้นเอง
ไม่งั้นมันจะเป็น
ตรงนี้นะครับ
วักลงไปหน่อย มันดูจะลึกไป
มันจะเว้าลงไป
แต่ว่าเราก็ต้องมองขอบมองอะไรให้ดีพี่เพราะบางทีเราไปเก็บตรงที่มันบางอยู่แล้วมันจะยิ่งบางกว่าเดิมมันก็เก็บยาก
มาเร็วเลย
ไม่เป็นไรเขาไป กับ อากับจานไปไม่ไหวให้เราเขาบอกเดี๋ยวไปปั้นขนมบัวลอย
อ๋อนึกว่าใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวลงให้
ท่านี้เอาไว้ลบขอบใช้แทนการจับอย่างเงี้ยพี่บางทีมือเราคีบไม่ได้เราก็ใช้หวีแทนองศาเดียวกัน แต่ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะยังไม่ได้เรียนการซอย คราวนี้พอเรามองในกระจก ปึ๊บ โอเคคราวนี้ก็จะมาเช็ค balance นะครับผมพอเรามองในกระจกก็จะเห็นแล้ว อ่ะสวยละตรงนี้นึงครับ เห็นไหมเอ่ยมีใครสังเกตเห็นบ้างไหมเอ่ยมันมองยากนิดนึงนะ มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันมองยากนิดนึงต้องมามองในกระจก
ผ่านกระจกเลย
โทษที
มันมองยากจริงๆพี่คือ
เหมือนประดับตรงไหนบางจุดหนึ่ง
ใช่ มันมองยากมากแต่ว่าถ้ามองออกเนี่ยมันจะเข้าใจเลยครับ
ไหนอะ
ตัวนี้จะ
ไหนพี่ชาติจิ้ม
ไอ้ข้างล่างเอาไว้ก่อน
อ๋อ
เอาช่วงขอบด้านบน balance ด้านบนก่อน
ตรงนี้ มันรู้สึกมันเงากว่าอันนี้มันดูขาวๆกว่า
ใช้ความรู้สึกนะพี่อย่าไปใช้สายตาถ้าใช้สายตามองไม่เห็นหรอก เวลามองไปจะต้องรู้สึกกลืนที่สุด
ก็จริงอ่ะ
balance ทั้งสองฝั่งจะต้องเท่ากันที่สุด
นี่เหรอ
ก็จริงพี่จุ๊บถอยสิ
เดานะ
มองกระจกทำไม
ผมนั่งชี้เป้าเลย
เนี่ยจริงๆนะคืออันนี้ดูขาวกว่าดูดำ
ใช่ครับ ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย มองออกถูกต้องอ่ะมีตรงไหนอีกครับ ผมสร้างไว้ประมาณ4จุด
ด้านนี้สี
พี่จุ๊บมามองกระจกพี่จุ๊บอย่ามองอย่างนั้นพี่จุ๊บมามองกระจกตรงข้างหลังเนี่ยแล้วพี่จุ๊บจะเห็น
ได้ ต้องมองกระจกครับถึงจะเห็น
ไม่ถ้าพี่จุ๊บไม่มองพี่จุ๊บก็จะมองไม่เห็น
เช็ค balance เช็คสองฝั่งมองกระจก
พี่จุ๊บมองกระจกพี่จุ๊บมองตรงนี้แล้วพี่จุ๊บมองตรงนี้ อันนั้นคิดไปแล้ว
เอาชีวิตเราเรื่อง
ซ้ำ
เหลือ3 จุดนะ
นี่มีคนขี้โกงหนึ่งมีคนขี้โกงแล้วหนึ่ง เอาได้ถือว่าได้อ่ะ แต่ข้างล่างไม่เกี่ยวไอช่วงจุดเนี้ยไม่เกี่ยวเอาแค่ องศาของทรงพอ
ฝั่งนี้มันจะหนา
ไม่ตรงนี้มันขาวแล้วมันจะมีย้อยตรงนี้ด้วยขาวแล้วก็ย้อยตรงนี้
ฝั่งขวาจะหนากว่า
สนุกดีอ่ะหาไปพี่หาไป
ตรงนี้ได้เลย
ลองดูเดี๋ยวผมเก็บให้ดูลองตั้งคำถามในใจไว้ก่อน
ด้านนี้ไป
หัว
ยาว
ตรงขยับหัวตรง
ถูกแล้วฝั่งนี้จะหนา
ค่อยๆพี่อย่าตก
ฝั่งนี้จะหนาจนหลงนิดนึงฝั่งนี้มันจะบางกว่าฝั่งนี้ก็จะหนาก็ต้องเอาฝั่งนี้ออก
เชฟหัวเขาใช่
โอ้
ถ้าแบบนี้มันมองยากแต่ถ้ามองได้
ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้อยู่ขาวเลยนะตรงนี้ดำเลยนะเนี่ย ดูดิเขาตั้งหัวตรงตรงนี้ขาวตรงนี้ดำ
เดี๋ยวมันมี4 จุดที่ผมสร้างไว้ให้มี4 จุดหาเจอ
นี่กี่จุดแล้วเนี่ย
เขามองไม่เห็นหรอก
จุดเดียว
3 จุดโอ้3 จุด เนี่ย
ด้านในก็ไม่ balance เนี่ย
เจอยัง
ถูกแล้วฝั่งนี้มันจะ หนาฝั่งนี้จะบางฝั่งขวามือ เก็บขอบฝั่งนี้มันจะ ฝั่งขวามือจ้ะ
โอเคหรือยังครับ
ขวามือจะหนา
โอเคเดี๋ยวผมจะเฉลยนะอย่างแรกเลยนะครับผมที่วางกระจกเดี๋ยวขอหน้าตรงนิดนึงครับขยับหน้าโอเคหน้าตรงนะผมด้านหน้าของลูกค้าเนี่ย ด้านหน้าของลูกค้านะผมถ้าสังเกตเนี่ยตอนนี้ฝั่งขวาเนี่ยหนากว่า อันนี้คือ1 จุดอย่างที่2คือจุดนี้ครับผม เห็นไหมเอ่ย นี่คืออย่างที่2อย่างที่3คือจุดนี้3แล้วก็ ความหนาความบางอ่ะพี่ของทั้งสองฝั่งตอนนี้มันไม่เท่ากันใครสังเกตเห็นไหมครับ
เนี่ยฝั่งนี้จะหนา
ใช่ความหนาความบางไม่เท่ากันนั่นแหละครับผม ใช่ดีนะที่พวกพี่ดูออกกันดีด้วยครับเพราะถ้าเกิดดูไม่ออกเนี่ยมันจะเก็บงานไม่ได้ แต่เราต้องดูงานให้ออกก่อน
ข้างหลังก็เป็นตัว M อ่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้ปัตตาเลี่ยนเพียวฟัน
มันเป็นตัว M หมดเลย จะเป็นแฟชั่นข้างหลัง ท้ายทอย ทำเป็นตัว M หมดเลย
ถ้าบางคนก็ชอบนะพี่บางคนดูไม่ชอบก็มี
ให้ดูแล้วไม่ได้แกะอะไรเลย
แกะลายไม่ได้ เป็นหมอดูแกะลายเดี๋ยวเขาไม่เชื่อถือ
ไม่ใช่ถืออะไรเนี่ยตกลงอะไรเนี่ย
แกอะไรคิดครั้งละเท่าไหร่นะเพิ่ม10 บาทหรือ20
50ครับ
อ๋อ50 บาทจาก
20 บาทไม่มีแล้ว
เส้นเดียวพี่50 50 แต่พี่ก็ต้อง balance เวลาฝีมือ เวลาในการตัดพี่ไม่ใช่ปุ๊บเสร็จปุ๊บไม่ใช่พี่ต้องมีค่อยๆไล่เก็บ detail ไล่เก็บเงาอีก
อืม
อืม
ข้างหลังเป็นเหมือนตัว M ใช่ไหม
ตัว M
เดี๋ยวฟันนะผม ไถช่วงนี้ช่วงนี้แล้วมันจะกลืนกันตอนนี้มันยังไม่ balance กันใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไถขึ้นมาให้มันสูงหน่อยเดี๋ยวจะ balance กันแล้ว
สูงมาก
ไอ้ตรงกลางผมเรียงไว้ก่อนไม่ออก
เอาข้างก่อน
บางทีมันจะมีกินไปโดนด้านบนนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมถอดให้ดู เราใช้ถือหน้าบางทีจะมีไปกินด้านบนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจแบบเฮ้ยโดนหน้าบนเก็บใหม่ละไม่ต้องหวีมีให้หวีได้ เนี่ยก็เก็บไป เดี๋ยวนะ
เนี่ยข้างล่างใช่ไหม
อ่ะคราวนี้ไอ้ตรงเนี้ย ถ่ายออกมา นะตัวเองเกือบจะสวยแล้วอีกนิดนึงตรงเนี้ยเราใช้ตรงนี้